ต้องใส่เข่งมาเลยมันบอกสดสด
อ๋อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ยามเที่ยงได้เวลาหิว ช่วยน้ำกินเขาให้น้ำจีนไปทานแล้ว
กับเมนู ขนมจีน
อื
น้ำยาไก่จ้ะ
ขนมจีนตีนไก่
มโอ้เข้ม
อืม
เข้มข้นมาก
พอดีเลยกำลังอยากกินตีน
เออ คันพ่อพ่อเอาตีนกูไปพ่อ
บ้า
พิเศษไทย
เออ เอา น้ำยาจ้ะ แซ่บๆเอากินกูนำ
นะ
โอเค
แล้ว
ตักมาแม่
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจัดค่ะ
กางเกงใครซื้อให้
ยกเอาไหมนี่
เอาสามหัว
น้องหยกเอาไหม
ใส่น้ำ
ใส่น้ำราดน้ำน้ำมันไม่เผ็ดหรอกอันนี้กล้วยทอด
ใส่น้ำปลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
<laughs>
ว่าวั
ะ
ให้กินขนมจีนด้วยกันนะคะ
นนี้พูดให้มันมีแรงหน่อยลูก พูดเหมือนแรงหายไปไหนหมดไม่รู้ลูกฉัน
อืม
พูดทำไมไม่ออกจมูกเลยล่ะ
อืม
ดังแมบค่ะ ดังแมบ ดังแมบ
ไปอย่าเว่าไหล
วันหยุดเฮ็ดขนมจีน
เอ้ย
กินกัน
อ่ะ
มันกระปุ่น
เฮ้ย
อ่ะให้พระเอกก่อนเลย
นี่แหละ ของแสบเนาะ
อ้าวพระเอกหิวพระเอกไปก่อนเลย
อืม
เอาเลยมา
สัตว์ก่อนหมูแล้วกู
บ่สัตว์ก่อนเราบ่
สัตว์แล้วเอื้อยไปอันนั้นไปบิ๊กซี่
ว่าได้ ว่าแล้ว
ไปเปลี่ยนเน็ตให้พ่อ เอื้อยบ่ทันกิน
เอามา
มันเบิดอันนั้นแล้วก็เลยไปเปลี่ยนเบิดโปรนี่โทรศัพท์
อ๋อมันหมดโปรบ่
มันเบิด
มันหมุนติ้ว
เบิดค่าโทรศัพท์โทรศัพท์
บ่มันเบิดค่าโทรศัพท์นะ ค่าโทรศัพท์มันเบิดแล้วนะ
ผ่อนโทรศัพท์แหมมันเบิดแล้ว
เฮาผ่อนนะ
เอาพรหมดหมดแล้ว
เออมันเบิดงวดแล้วเฮาก็ไปเปลี่ยนโปร
เขาเปลี่ยนโปรได้บ่นะ
เออ
ๆเอาพ่อนจนเบิดงวดเขาเปลี่ยนปูได้สิ
แม่น
แม่ละเนาะมันเป็น
แมนมันผูกจนปี
มันผูก
ของ
นึงเนาะ
เออ
รายเดือนของเขา
ปีนึงมัน
เพิ่นรายเดือนในปีหนึงเนี่ย
อืม
เดือนละเจ็ดร้อยนะ ก็ได้เฮาก็ได้เครื่องได้
อันนั้นมัน
กล้อง
ได้เครื่องได้อิหยังมาได้โทรศัพท์ได้เน็ตได้หยังนั่นละ
เรื่องใดโทรศัพท์ ใส่เน็ตได้ตลอด
นะซีเบิ่ง
เอ
เออน้ำปลาน้ำป้ลา
ย แซ่บ
เขาใส่เหรอเนี่ย
ยกเอาไหม
เมื่อคนจืดคนจางปากเฮาบ่คือกัน
เอาขนมจีนไหม เอาไหม เอาใส่น้ำปลาไหมหรือจะเอาใส่น้ำยาแบบนี้
โอ้บางนี่กินไปแต่แซ่บเว้ย
เออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวยายหยิบให้ก่อน
เป็นไง แซ่บอีกคือเก่า
เหมือนเดิม
ทาน
ไม่เดิม
โอ้ย
เมนูนี้ทาน
อืมในบ้านกูนี่เฮ็ดหยังบ่มีผาดเลยเนาะ
เออให้อ้วนเมืองนะจากจอยๆจนอ้วนมาแต่แต่ละคน
อืม
รสชาติบ่เปลี่ยน
แน่นอนบ่เปีย
ฝีมือมาตรฐานเขาเรียก
ขนมจีนมันหาโลพุ่นว่าเนี่ยวะ
เขาเรียกว่าฝีมือมาตรฐาน
ใส่สามโล สองโลอันนั้น
โอ้ เนี่ย
แมนสองโล
คือหลายแต่สองโล
ได้หลายแท้
เอาสองโลเด้นั่น
เออ
เนาะ
ที่ได้หลายแท้วะ
สองโล
เออ
ได้หลาย
สองโลก็เข่งแดง
แม่นบ่
แมนสองโลเขาซื้อสองโลเองได้หาสิบบาท
เพราะว่าไอ้ เขาซื้อเข่งนึงเข่งนึงหนานั่นเนาะเข่งน้อยๆนะโลนึง
เข่งหน่อยๆสิบห้าบาทโลหนึ่งหยิบ
บักหลาย
สิบห้า
มี
ขิงน้อยๆมันบ่
ระวัง
ข้าว
ฮอดโลเลย
ผมระวังผม
อยู่นะหรือน้องหยกอยากกินข้าวไหม
ขีดเดียวนึงนี่แหละโลนึง
ผมผมลูก
มีเข่าวะล่ะผมมีเข่าเด้ล่ะ
กินข้าวกับขาหมูไหม
นี่แม่มัน
อันนี้แหละอายกไป
ขาหมูต้องอุ่น
นุกกินนี่แหละเดี๋ยวหาหาเนี่ยมัดผมเบิ้งสิกิน
นั่งคอยกินผมนะ
เดี๋ยวมามาหาที่มัดผมแป๊บหนึ่ง
อือหือ
เป็นมันดูครับ
ดีตามันแม่เนาะ
นี่ตามมึงแล้วนะ
อืม
พอสั่งดูเขาหน่อยเขาจะกิน
โอ้
อืมหานี่อยู่เลย
อื
อย่าอย่าอย่ากิน
ลูก
ม
ผมตัวเองเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
อ่ำเลย
เอาผมเก็บก่อนมันจะกินผมน้ำ
อืมสวัสดีจ้า
มามัดผมก่อน
เฮ็ดเองแซ่บเองอะนะ
เสร็จเองเสร็จเอง
กินเบิดมือ
มา
เมนูวันหยุดง่ายๆ
แม่ เมนูของพ่อบ้านเพิ่นมัก
มีเยอะครับ มีเป็นหม้อครับ ไม่ต้องห่วงครับ
ไอ้ฟ้าเนี่ย
เรามีเป็นหม้อครับกินกันทั้งวัน
ปลาก็คึมๆเลยมัน
อืม มื้อเช้ามันตกอยู่เด้
โตก็ดีว่าฝนตกพักก็จะตกปาก
เราปอกแป๊ก มือมันตกครับ
อืม
มือมือ
แมน
เขาบอกว่า
อ้าว
กินดี
เต็มปากเลยเหรอ
บอกว่ามืออื่นว่านี่ตกหนัก
โอ้โห กินดีๆลูกจะติดคอ
ไปในสามมือตกคักมือ
อืม
ตกจากมือ
ว่าบอกว่ายากแต่ว่าไปเฮ็ดงานเนี่ย
ตกกันนอน
แม่
โอ้ดีแล้วบ่ได้นอนบ่ได้
หยัง
เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะตกกันนอน
แล้วเขาอยู่ในห้องมันบ่
เออแต่ถ้าไปติดบ้านก็โอ้ต่อปากต่อหยังคือก่อแล้วยาก
แม่น
อันตราย แนวไฟมันอยู่ข้างนอกเนาะ
ไปดูดไปฮะ
เขาบ่มีไฟข้างในฮะบ่
อืมเขาไม่ให้เลย
ไฟมาก่อนในเสาไฟอยู่
อืม อืม โอ้ยมา
เมื่อนั้นไฟมันดับเลย
อืม
อาจจะจะแซ่บ
เมื่อนั้นไฟมันดับเลย
อืม คำโตๆเลย
เนาะเติมอีกหรือเปล่าหรือว่าเติมอีกแล้ว
ตีนเปื่อยๆเนาะ
จุดจุดเลย
อืมดูดนี่เปื่อยจุ๊บเลย
แบบอืม
โอ้โห พักเย็นมาก
อืมมันเข้าตู้เลย
แม่ อากาศมันเย็น
อืม
เย็นมากเลยเนี่ย
พอแล้วลูก พอแล้วอ่ะ
อืม
แต่งตัวแล้วสวยห้านิ้วเลยลูกเธอ
มันอร่อยจริงๆ
กินไม่เหมือนคุณหนูเลยอ่ะ
แต่งชุดก็สวยป่ะห้านิ้วเลย
โอ้ยอิ่ม
อืมจานที่สอง
เติมเติม
เบิ้ล
เติมเติม
มักเบิ้ลเด้
อืม
อืม อืม
จัดจัด
ไปพักไปพักนะ
กูไม่ได้มึงหอมแก้มกูได้ว่ายังที่ปากมึง
บักทั่ว
แก้มกินน้ำบะ
ไปห่อเมื่อบานน้ำ
พอเถอะตายเพิ่นพอไหม
แซ่บไหมวะ
ออกแล้วบ่
ออกแล้ว
เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นเนาะ
สูตรก็ยังสูตรสักคน
น้ำยาไก่
ของเจ้าคนน่ะ
ใส่ตีน
น้ำยาปลา
ใส่ตีนบ้อม
ใส่ตีนพร้อมมันเออสูตรสกลมันว่าใส่ตีนพร้อมมัน
เส้นมันนุ่มดีแล้ว
หืม
เส้นมันอุ่นอ่อน
เห็นก็มันเนาะ
เลยกินเลย
อิ่มล่ะ สองคน ผัวกับเมียกินไล่กัน
กินไล่กัน อ่ะปิดคลิปกันเรากินด้วยนั่นแหละ โอ้ย
ไอ้ก็ร้อนเนาะ
เอาอีกแล้วครับเนี่ย
ติดลิขสิทธิ์ด้วยมึง
แค่นี้ก็ติดเลย เอาเอาเร็ว
มาแม่ ไอ้ก็ร้อนเนาะ
เอาสรุปดู
สรุปเมนู
เมนูนี้
สรุปว่าวันนี้เมนูนี้ก็ผ่านอีกเหมือนเดิมครับอืม
นี้ นี้ผ่านค่ะ
อ่ะไปเจอกันคลิปหน้า
เอา เอาแต่ไอายกันรอน
เดี๋ยวเราพอกันไหมนะครับ
อ่า
กำลังที่สุดเมนูนี้ฝากไว้สักก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ามาพอกันมาอีก
อ่า พบกันไหม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
อิ่มแล้วมื้อนี้
ปิดปิดแค่สองคนบ่มื้อนี้